สวัสดีครับ ผม Rider Double X สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึง spin-off ตัวใหม่ เป็น spin-off ที่ทำให้ไม่มีใครพูดถึงเซเบอร์ตอนใหม่ในวันนี้กันเลยครับ นั่นก็คือตัวอย่างใหม่ของ spin-off Rider Time Kamen Rider Zi-O ปะทะ Kamen Rider Decade แล้วก็ Kamen Rider Decade ปะทะ Kamen Rider Zi-O สำหรับคลิปนี้ผมก็จะแบ่งเป็นสี่ช่วงนะครับ ก็จะมีวิเคราะห์ตัวอย่างใหม่ ตัวละครและนักแสดงในภาคนี้ ร่างใหม่ที่จะมาในภาคนี้ แล้วก็ของเล่นที่จะขายกันในตอนนี้นะครับ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับวิเคราะห์ตัวอย่างในภาคนี้ เปิดตัวอย่างมาเราก็จะเจอกับตัวตลกตัวหนึ่งครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้นะ แล้วก็จะเป็นการปรากฏตัวของคารุยะซึกาสะหรือคาเมนไรเดอร์ดีเคดซึ่งชุดนี้ก็เหมือนกับครั้งสุดท้ายที่เราเจอเขาเลยนะครับ และที่สำคัญครับเขามากับคูกะโอโนเดระยูสุเกะมาด้วย ซึ่งก็ต้องรอดูครับว่าภาคนี้จะเก่งหรือจะล้มนะสำหรับคูกะในภาคนี้ ต่อไปก็จะเป็นรูปของเหล่าไทม์แจ็คเกอร์ครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นไทม์แจ็คเกอร์จากอีกโลกหนึ่งนะ เพราะว่าในตัวอย่างของ จี โอ ที่ปล่อยมาพร้อมกันอูออร่าและก็ชวอตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดตัวละครใหม่ครับ ซึ่งผมคาดว่าหนึ่งในนี้แหละ มีตัวตลกจากช่วงแรกแฝงตัวเข้ามา แล้วก็จะมีตัวละครหญิงตัวใหม่มาด้วยครับ ซึ่งเธอคนนี้เคยแสดงเป็นนางเอกจากเรื่องอเมซอนด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นการเป่ายิงฉุบแบ่งทีมครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะแบ่งทีมกันไปทำอะไรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการปรากฏตัวของโอมาจิโอซึ่งน่าจะเป็นเวอร์ชั่น สองพันหกสิบแปด นั่นแหละครับ ต่อไปก็จะเป็นดีเคดกับ จี โอ ที่กำลังลุมกระทืบโอมาจิโออยู่ ก็ไม่รู้ว่าใครจะกระทืบใครกันแน่นะครับ แล้วก็การปรากฏตัวของสามไรเดอร์ ดี เอ็น คูกะ และก็คิบาร่า ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันดูครับว่านักแสดงจะกลับมาไหม หรือว่าจะกลับมาให้เสียงพากย์หรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นการปรากฏตัวของไรวอตเซเบอร์ที่ จี โอ มอบให้ดีเคดก็ไม่รู้มันไปเอามาจากไหนเหมือนกันนะ สำหรับตัวอย่าง spin-off ของดีเคดปะทะ จี โอ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็น Rider Time Kamen Rider Zi-O ปะทะ Kamen Rider Decade ซึ่ง spin-off ภาคนี้ก็จะกล่าวถึงโทคิวะโซโกะทั้งหกคน ซึ่งผมก็ได้คาดเดาไว้ว่า หนึ่ง ทั้งหกคนนี้มาจากคนละโลกกัน หรือว่า สอง โทคิวะโซโกะในภาคนี้จะมีหกบุคลิก ก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับ ต่อไปก็จะได้พบกับซึคุโยมิเวอร์ชั่นผมสั้น บอกเลยว่าสวย สวยมากๆ ซึ่งเราก็จะได้เห็นซึคุโยมิที่แปลงร่างสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวละครเก่าๆที่เอามาทำให้เราหายคิดถึงกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ของตัวอย่างนี้แล้วครับ นั่นก็คือการปรากฏตัวของร่างใหม่ Kamen Rider Decade Complete ยี่สิบเอ็ด หรือว่า Kamen Rider Decade Complete ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องชุดในหัวข้อร่างใหม่กันก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วก็ร่างที่มาคู่กันครับ Kamen Rider Zi-O Decade Armor Saber Form ซึ่งก็เกิดจากการเอา Ride Watch Saber ไปใส่กับร่าง Decade Armor นั่นแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตัวอย่างในวันนี้ ต่อไปเรามาพูดเรื่องตัวละครกับนักแสดงในภาคนี้กันดีกว่า สำหรับนักแสดงที่กลับมาในภาคนี้นะครับ เอา จี โอ ก่อนเลยกัน กลับมาทุกคนครับ เรียกได้ว่ามากันให้หายคิดถึงเลยนะครับ โดยเฉพาะฝั่งของพระเอกนะครับ ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนทรงผมกันยกแก๊งเลยครับ ผมชอบวอตเวอร์ชั่นผมยาวมากเลยอะ ส่วนนักแสดงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโซเชียลตอนนี้ก็คงจะเป็นออร่านั่นแหละครับ เรียกได้ว่าภาคนี้มาหลายลุคเลยนะ เรียกได้ว่าคนที่ชอบคุณคอนโนะอายากะนี่คือต้องมียิ้มแป้นกันเลยนะครับ ทางฝั่งของดีเคดก็จะมีนักแสดงซึคาสะคูกะ และก็ตัวละครตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นนางเอกจากอเมซอนนั่นแหละ ก็สำหรับสามตัวละครใหม่เนี่ยก็จะมีคนหนึ่งเคยเล่นไรเดอร์มาก่อนนะครับ นั่นก็คือคนซ้ายมือครับที่เคยเล่นเป็นซิดในไกมูครับ และนี่คือทั้งหมดครับของหัวข้อตัวละครและก็นักแสดงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ชุดวิเคราะห์ร่างใหม่นะครับ รอมานานแล้วเว้ย ก็มาเริ่มที่ดีเคดกันก่อนเลยนะครับ ร่างดีเคด Complete ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ซึ่งผมว่าร่างนี้มันน่าจะอิงจากร่าง Complete ก่อนหน้านี้นะ สำหรับความรู้สึกส่วนตัวเลยเนี่ย ผมต้องบอกว่า ตั้งแต่ผมดูไรเดอร์มาทั้งชีวิต ผมไม่เคยเจอตัวอะไร อีผมไม่เคยเจอตัวอะไรที่มันรกขนาดนี้มาก่อนเลย ก็คือโอเคเว้ย คือช่วงขา ช่วงตั้งแต่เกราะตรงอกลงไปถึงขา คือสวยดี มีผ้าคลุมก็แบบเออโอเค มันผ้าคลุมอาจจะช่วยเสริมทำให้แบบมันมันดูยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ทำไมวะ ทำไมมันต้องเอาการ์ดไปแปะตรงผ้าคลุมวะ คือมันแปะตรงผ้าคลุมแบบเหมือนเหมือนขายหวยอ่ะ หวยแผงอ่ะคุณ ส่วนตรงหน้าอกนี่คือผมผมยังพอเข้าใจนะ เพราะว่าร่างก่อนหน้าเนี่ยมันก็เป็นคอนเซปต์นี้ คอนเซปต์ที่ว่าเอาการ์ดมาทำเป็นเกราะใช่ไหม แต่ผมรับตรงที่ว่าแม่งมีการ์ดตรงผ้าคลุมไม่ได้จริงๆ และอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าผมผมว่ามันใหญ่เรื่องใหญ่สุดๆเลย คือเรื่องการ์ด การ์ดบนหัว การ์ดบนหัวเป็นดีเคนะไม่ไม่เท่าไหร่เว้ย คือโอเคอะแต่ว่าทำไมมันต้องมี Zero Two ด้วยวะ คือมันจบที่เฮเซไม่ได้ใช่ไหม คือมันต้องเพิ่มเรวะเข้าไปด้วยใช่ไหม และและที่สำคัญก็คือพอพอมันเป็น Zero Two บนหัว การ์ดมันเป็น Zero Two บนหัวใช่ไหม หัวมันก็ยาวขึ้นไปอีกอะคือมันไม่ธรรมชาติเอามากๆอะ ขนาดนักแสดงยังออกมาแซวเลยว่าถ้าเกิดว่าฉลองสามสิบปีหัวมันไม่ยาวไปถึงหอไอเฟลเลยวะ โอเคโอเค พอแล้วพอแล้ว ก็สำหรับร่างนี้ก็ความรู้สึกที่ผมมีก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาขอเจาะรายละเอียดของฝั่งกรอบกันนิดนึง ก็คือฝั่งกรอบนี่มันก็จะเป็นหน้าของไรเดอร์ทุกตัวเลยนะครับ เป็นการร่างสุดยอดของทุกตัว ส่วนผ้าในผ้าคลุม <laughs> ส่วนการ์ดที่อยู่ตามผ้าคลุม ก็จะมีการ์ด Final Form Final Attack Ride แล้วก็พวกการ์ดไรเดอร์ของพวกพระรอง ก็คือน่าจะมีทุกใบแล้วนะไอ้ร่างเนี่ยน่าจะมีการ์ดของทุกใบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการ์ดร่างพิเศษก็คือลองลองไปซูมดูดีๆครับ มันจะมีแบบทุกประเภทเลยการ์ด คือเอาจริงๆ ถ้าเกิดตัดการ์ดบนหัวกับผ้าคลุมนี่มันผมว่าน่าจะได้ร่างที่สวยอีกร่างหนึ่งเลยนะ ต่อไปไปดูฝั่งของ Kamen Rider Zi-O Decade Armor Saber Form กันดีกว่า สำหรับร่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ก็คือไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย ก็เป็นมาตรฐานของร่าง Decade Armor นะ แต่ที่น่าสนใจนั่นก็คือตอนเวลาที่ใช้ Decade Armor กับ Ride Watch ตัวอื่นนะครับ จริงๆมันควรจะออกมาเป็นร่างอัปเกรดหรือร่างรองตามนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาใช้มันควรจะเป็นร่าง Dragonic Knight มากกว่า ซึ่งผมคิดว่าทางโตเอะเขาน่าจะอยากให้เราเห็นร่างนี้แล้วนึกถึงเซเบอร์เลยหรือเปล่า แบบคาเมนไรเดอร์เซเบอร์ร่างแรก pure ๆอะครับ ซึ่งรายละเอียดของร่างนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับ Decade Armor เลยนะครับ แค่เปลี่ยนหน้าเป็นเซเบอร์เฉยๆ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่มีอะไรจะเจาะจง detail ของตัวนี้ครับ ก็ขอจบในส่วนของดีไซน์ร่างใหม่แล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือของเล่น เรียกได้ว่าเป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวมากๆ ก็สำหรับตัวอย่างที่เห็นในวันนี้นะครับ ผมก็จะเห็นหลักๆอยู่สองชิ้น นั่นก็คือ Ride Watch ของเซเบอร์แล้วก็เคทัสตัวใหม่ของดีเคด ผมขอพูดถึงเคทัสก่อนแล้วกัน สำหรับเคทัสแบบใหม่นะครับ ก็จะย้อนมาจากเคทัสเมื่อสิบปีก่อน ซึ่งตรงข้างๆเคทัสก็จะมีเลขยี่สิบเอ็ดด้วยนะ ซึ่งจากที่เรามองนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเคทัสตัวนี้เนี่ยมีสิบสองปุ่ม นั่นก็คือสามแถวบนแล้วก็สี่แถวล่าง แต่ไรเดอร์ที่ใช้ได้มันมียี่สิบเอ็ดตัวนี่สิ ก็ต้องรอดูกันละครับว่ามันจะทำเป็นลูกเล่นแบบไหนออกมา อาจจะมีการเปลี่ยนการ์ด อาจจะมีการแบบกดแล้วมีหลายตัวในในปุ่มเดียวอะไรเงี้ย ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับ สำหรับคนที่อยากได้นะครับ แนะนำ pre เลย ผมเชื่อนะว่าในในการเป็นดีเคดยังไงราคามันก็ขึ้น และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มี Neo Decade นะ คุณคุณยิ่งต้องมีเลย เพราะว่าถ้าเกิดตัวนี้มันออกเมื่อไหร่เนี่ย ราคาของ Neo Decade Driver เนี่ย ต้องทะลุไปดาวอังคารแน่ๆเลยครับสำหรับเจ้าเคทัสก็ประมาณนี้นะ ต่อไปเราไปดู Ride Watch Saber กันดีกว่าครับสำหรับ Ride Watch Saber นะครับ ก็จะเป็นสีแดงกับดำ ซึ่งเท่าที่ผมคาดน่าจะเป็นสินค้า pre บันไดเนี่ยแหละ หรือไม่ก็อาจจะมากับ วี ซี ดี Spin-off ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมากับ วี ซี ดี Spin-off นี่โคตรแพงเลยนะ ก็สำหรับ Ride Watch ตัวนี้เท่าที่ผมคิดน่าจะไม่มีเสียงนักแสดงนะครับ น่าจะเป็นเหมือน Ride Watch ทั่วๆไปครับ ผมว่าน่าจะเหมือนกับตัว Ride Watch Zero One นะ ที่อาจจะมาเป็นแบบอาจจะไม่มีแสงก็ได้นะ และลูกเล่นก็น่าจะตามมาตรฐาน Ride Watch ทั่วไปไม่น่ามีอะไรเยอะกว่านี้ ก็สำหรับ Ride Watch Saber ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเซเบอร์มากๆ หรือชอบ จี โอ มากๆ และอยากเก็บ Ride Watch ให้ครบเนี่ย ก็แนะนำให้จัดเลยครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ดูจนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ